เป็นเวลาหลายพันปีมาแล้วที่มนุษยชาติได้ออกแบบโครงสร้างที่น่าทึ่งไว้มากมาย อย่างเช่นพีระมิดของอียิปต์หรือกำแพงเมืองจีนเป็นต้น แต่ในยุคสมัยใหม่นี้โลกเราก็มีวิศวกรที่มีวิสัยทัศน์มากมาย ที่ได้ทำการออกแบบและการก่อสร้างที่เปลี่ยนรูปแบบการเดินทาง การสื่อสารและการใช้ชีวิตของผู้คนเอาไว้ และวันนี้ Abdulthaitube จึงได้คัดสรรผลงานบางส่วนของวิศวกรรมจากทั่วโลก ที่แสดงถึงการก้าวข้ามขอบเขตความสามารถของมนุษย์ในประวัติศาสตร์ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า จนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ มาให้ชมกัน ใน เจ็ด สิ่งที่พลิกโฉมประวัติศาสตร์ของวิศวกรรมจากทั่วโลก จะมีอะไรบ้าง ไปชมกันครับ หนึ่ง สะพานโกลเด้นเกต ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด การสร้างสะพานข้ามทางเข้าอ่าวซานฟรานซิสโกนั้นดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เนื่องจากยังไม่เคยมีใครที่จะสร้างสะพานที่ยาวขนาดนั้นได้ แต่แล้วสะพานโกลเด้นเกตก็เปิดตัวพาดอยู่เหนือช่องแคบระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกและอ่าวซานฟรานซิสโก ซึ่งอ่าวนี้มีความกว้างถึง หนึ่งพันหกร้อย เมตร และมีระดับน้ำทะเลลึกถึง เก้าสิบ เมตรแม้ว่าสะพานจะใช้เหล็กและคอนกรีตเกือบ หนึ่ง ล้านตัน แต่สะพานแห่งนี้ก็ถูกออกแบบมาให้ดูเหมือนคล้ายไร้น้ำหนักอย่างสิ้นเชิง สะพานโกลเด้นเกตเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งมีความยาว สองจุดเจ็ด กิโลเมตร ถูกทาสีส้มไว้อย่างโดดเด่น และว่ากันว่าส่วนประกอบของสะพานมีสายเคเบิลมากพอที่จะวนรอบโลกได้ถึง สาม รอบเลยทีเดียวสะพานแห่งนี้ดำเนินการสร้างโดยหัวหน้าวิศวกรโจเซฟ สตราลที่ขึ้นชื่อว่ามีมาตรการการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด เขาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในโครงการอันตรายนี้ จนแทบจะไม่เคยมีอุบัติเหตุครั้งใหญ่เกิดขึ้นในระหว่างการก่อสร้างเลย ซึ่งมีคนงานที่เสียชีวิตระหว่างการก่อสร้างเพียง สิบเอ็ด คน และในจำนวนนี้มี สิบ คนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งเดียวกันเขาเป็นคนเริ่มต้นกฎการสวมหมวกนิรภัยระหว่างปฏิบัติงาน ซึ่งนับเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับยุคนั้น อีกทั้งยังกำหนดให้ขึงตะข่ายขนาดใหญ่ไว้ตลอดแนวใต้สะพานอีกด้วย และในระหว่างการก่อสร้างทั้งหมด สี่ ปี ก็มีคนงานพลัดตกลงจากสะพานลงไปในตะข่ายทั้งสิ้น สิบเก้า คนด้วยกัน สอง เขื่อนฮูเวอร์ เขื่อนฮูเวอร์เป็นเขื่อนโครงสร้างคอนกรีตรูปโค้งที่มีขนาดใหญ่และสูง ถูกสร้างขึ้นในบริเวณแบล็กแคนยอนของแม่น้ำโคโลราโดบนชายแดนของรัฐแอริโซนาและรัฐเนวาดา เขื่อนแห่งนี้สร้างขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก โดยใช้เวลาสำรวจและนำเสนอโครงการก่อนจะสร้างนั้นร่วม ยี่สิบ ปี จนทำให้เกิดเป็นเขื่อนแห่งแรกที่สามารถเอาชนะภัยธรรมชาติจากน้ำท่วมได้ และยังสามารถเก็บกักน้ำได้อีกด้วย เขื่อนฮูเวอร์มีตัวเขื่อนที่ความสูง สองร้อยสิบแปด เมตร ฐานข้างล่างนั้นกว้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เมตร สันเขื่อนข้างบนกว้าง สิบสามจุดห้า เมตร และยาว สามร้อยแปดสิบห้า เมตร สร้างโดยกองทัพคนงานกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน คน จนได้เขื่อนที่มีหน้าที่ควบคุมการไหลของแม่น้ำโคโลราโด กักเก็บน้ำให้เพียงพอสำหรับการทดน้ำเข้าพื้นที่นา สอง ล้านเอเคอร์ และจ่ายไฟฟ้าพลังงานน้ำให้กับบ้านเรือนกว่า หนึ่ง ล้านครัวเรือนนอกจากนี้เขื่อนฮูเวอร์ยังเป็นตัวขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองต่างๆ เช่นลาสเวกัสและฟินิกซ์ และยังช่วยทำให้เกิดทะเลสาบมีด ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาอีกด้วย สาม คลองปานามา คลองปานามาเป็นคลองเดินเรือสมุทรความยาว แปดสิบสอง กิโลเมตร ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเชื่อมระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิกเข้าด้วยกัน และถือเป็นจุดที่เปลี่ยนเส้นทางการค้าทั่วโลกเมื่อครั้งได้เปิดใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ หลังจากความพยายามที่ล้มเหลวของฝรั่งเศสในการสร้างในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ทางสหรัฐอเมริกาก็ได้เริ่มต้นการสร้างอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ หัวหน้าวิศวกรจอห์นสตีเฟนได้เปลี่ยนการออกแบบโครงการจากคลองที่มีความสูงตามระดับน้ำทะเลไปเป็นคลองที่ต้องใช้ระบบประตูน้ำและเขื่อนกั้นแม่น้ำซาเกรส ส่งผลให้เกิดเป็นทะเลสาบเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเวลานั้น สี่ สายเคเบิลข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ พ่อค้าชาวอเมริกันไซรัสเวสต์ฟิลด์ได้เช่าเรือกลไฟเพื่อวางสายโทรเลขข้ามพื้นที่มหาสมุทรแอตแลนติก และหลังจากความพยายามที่ล้มเหลวถึง สี่ ครั้ง ทางเรือรบของอเมริกาและอังกฤษก็ประสบความสำเร็จในการวางสายเคเบิลที่มีความยาวเกือบ สามพันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ที่เชื่อมระหว่างไอร์แลนด์และนิวฟันแลนด์ในช่วงฤดูร้อนในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ข้อความเปิดตัวของโทรเลข เก้าสิบแปด คำของสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย ถูกส่งถึงประธานาธิบดีเจมส์บูคานัน โดยใช้เวลาเพียง สิบหก ชั่วโมงในการได้รับข้อความ ซึ่งก็เร็วกว่าการขนส่งจดหมายข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ที่ใช้เวลา สิบ วันของเรือกลไฟ อย่างไรก็ตามอีกเพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมาการเชื่อมต่อการสื่อสารก็หยุดทำงานลง โดยเหตุนี้ทางด้านบริษัทเวสต์ฟิลด์ที่ยังคงยืนหยัดในการทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ ก็ได้ทำสัญญากับเรือเกรทอีสเทิร์น ซึ่งเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดของอังกฤษในเวลานั้น เพื่อวางสายโทรเลขแบบถาวรได้สำเร็จในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ซึ่งก็ทำให้การสื่อสารข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนั้นรวดเร็วขึ้นเป็นอย่างมาก ห้า อุโมงค์ช่องแคบอังกฤษ อุโมงค์ช่องแคบอังกฤษเปิดใช้งานครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หลังจากที่ทำการก่อสร้างร่วม หก ปี อุโมงค์นี้ทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองฟอกสโตนของบริเตนใหญ่กับทางตอนเหนือของฝรั่งเศส ซึ่งถือว่าเป็นการเชื่อมต่อระหว่างบริเตนใหญ่กับทวีปยุโรปเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ยุคน้ำแข็งเป็นต้นมา ระบบทางวิศวกรรมของอุโมงค์แห่งนี้ได้สร้างลอดผ่านใต้ช่องแคบอังกฤษบริเวณช่องแคบโดเวอร์ ซึ่งเป็นส่วนที่แคบที่สุด ประกอบด้วยท่อคอนกรีต สาม ท่อ ที่สร้างโดยเครื่องเจาะอุโมงค์ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัน โดยมีความยาวทั้งสิ้น ห้าสิบจุดห้า กิโลเมตร ที่สามารถขนส่งผู้โดยสาร สินค้า และยานพาหนะได้ นอกจากนี้อุโมงค์ยังมีส่วนที่อยู่ใต้ทะเลยาว สามสิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตร ส่วนที่อยู่ใต้น้ำต่ำที่สุดที่ เจ็ดสิบห้า เมตร และลึกที่สุดที่ สองร้อยสามสิบ เมตรอุโมงค์ช่องแคบอังกฤษนี้ยังเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ผู้โดยสารบนรถไฟความเร็วสูงยูโรสตาร์สามารถเดินทางจากลอนดอนไปยังปารีสได้ภายในเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงอีกด้วย หก อนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพ อนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพระหว่างฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกา เปิดตัวอนุสาวรีย์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ตั้งอยู่ที่เกาะลิเบอร์ตี้ในอ่าวนิวยอร์ก ด้วยโครงสร้างที่สูง เก้าสิบสามจุดสาม เมตร จากตัวฐานถึงยอดคบไฟ การสร้างรูปปั้นขนาดยักษ์นี้เริ่มต้นจากด้านประติมากรชาวฝรั่งเศส เฟเดริก อูกุส บาโทดี ที่ได้ออกแบบและได้ทำแผ่นทองแดงขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อไปใช้ประกอบผิวด้านนอกของรูปปั้น ซึ่งถูกสร้างขึ้นที่ฝรั่งเศส และบรรจุไว้ในลังไม้จำนวน สองร้อย ลัง เพื่อทำการส่งไปยังนครนิวยอร์กตลอดระยะเวลากว่า สี่ เดือน คนงานต้องทำการปะติดปะต่อชิ้นส่วนของรูปปั้น โดยการยึดติดเข้ากับโครงสร้างของเหล็กกล้าที่ออกแบบโดยสถาปนิก ยูจีน วียอแลเลดุก และอเล็กซานเดร กุสตาฟ ไอเฟล ผู้ออกแบบหอไอเฟล ที่มาช่วยออกแบบเพื่อทำให้ผิวหนังของเทพีเสรีภาพ สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในช่วงเวลาที่มีลมกระโชกแรง เจ็ด เขื่อนอัฟสโลแดก เนื่องจากประเทศเนเธอร์แลนด์นั้นมีพื้นที่บางส่วนของประเทศอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ประเทศจึงได้คิดค้นการสร้างระบบประตูระบายน้ำ กำแพงกั้นคลื่นพายุ และเขื่อนเพื่อป้องกันน้ำท่วมขึ้นมา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เขื่อนอัฟสเลแดกถูกสร้างขึ้นมาเป็นเส้นทางและเขื่อนที่กั้นทะเลระหว่างทะเลใต้ออกจากทะเลเหนือที่ขึ้นชื่อว่ามีคลื่นลมแรงที่สุดในโลก โดยทอดตัวจากเมืองเดนอูวาไปยังจังหวัดฟรีสลันด์โดยระยะทาง สามสิบสอง กิโลเมตร และกว้าง เก้าสิบ เมตร โดยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเริ่มต้นที่ เจ็ดจุดสองห้า เมตร ผลงานทางวิศวกรรมนี้ของเนเธอร์แลนด์ได้รับการขนานนามจากสมาคมวิศวกรโยธาแห่งอเมริกา ให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกสมัยใหม่ และทุกวันนี้เนเธอร์แลนด์ยังคงเป็นต้นแบบในการศึกษาโครงสร้างทางวิศวกรรม เพื่อป้องกันภัยทางน้ำและอุทกภัยของประเทศทั่วโลกอีกด้วยครับ